ว่าจะลงเรือนแล้วบ่มีเงินแต่งข้าวแล้วอยู่นำเขาอยู่นำเขาแล้วเลี้ยงเขาบ่กุ้มเขาหลายคนแล้วบ่ช่วยกันเฮ็ด
ก็สบายดีเนาะพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจันคือเก่าเนาะก็ตอนนี้บ่าวจันก็ได้อยู่กับอันน่ะครอบครัวของสองผัวเมียเนาะที่ว่าเขาเจ้าหั้นได้มาอาศัยเนาะรับจ้างเนาะมาอาศัยรับจ้างซึ่งเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับเอ่อสวนยางเบี้ยยางพาราเนาะแต่เรื่องรายได้ของแต่ละเดือน เรื่องรายได้แต่ละเดือนของเขาเจ้าแม่นเดือนละห้าแสนกีบเนาะก็ถือว่าเห็นใจเนาะเขาเจ้าเนาะที่ว่ารายรายได้อันก็ค่อนข้างต่ำแล้วก็เขาเจ้าก็มีลูกน้อยด้วยเนาะแล้วก็ทางอันนั้นบ่าวจันก็เลยถือโอกาสนี้จะเข้าไปทักทายแล้วก็ไปถามข่าวข่าวเขาเจ้าเนาะว่าเขาเจ้าชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวเขาเจ้านี่ดีบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะเฮ็ดแนวใดจึงได้มารับจ้างอยู่ในที่นี้เนาะเขาเจ้ามาเฝ้าอยู่นี่เขาเจ้าก็ถือโอกาสเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่เลยเด้เนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นมักมักอึเนาะภาษาเขาเนาะภาษาไทยก็ฟักทองเนาะอันนี้เป็นมักเพ็ดหลายชนิดอยู่
ก็มื้อนี้บ่าวจันก็คือเก่าเนาะบ่าวจันได้เดินทางมากับบ่าวอ้วนและก็บ่าวลีเช่นเคยเนาะแต่ตอนนี้บ่าวอ้วนก็ยังถามเรื่องราวและสัมภาษณ์กับเจ้าอยู่ในครอบครัวนั่นเนาะอ๋อสบายดีบ่าวอ้วน
สบายดี
อ่าสบายดีนี่ทางบ่าวจันก็ได้ขึ้นฮอดครอบครัวของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะทั้งผัวเมียแล้วก็ลูกสบายดีอ้ายสบายดีเอื้อย
สวัสดี
เจ้ามื้อนี้ก็โอกาสดีเนาะที่ได้มาได้มาเยี่ยมยามครอบครัวเขาเอื้อยค่อยอันนั้นมาอยู่นี่ได้อันจักเดือนจักมื้อแล้วโดนแล้ว
ได้ซาวมื้อมื้อนี้
ได้สามมื้อมื้อนี้แล้วเนาะอันเฮ็ดเวียกนี่เขาเจ้าให้เฝ้าเป็นเดือนนะ
เจ้า
อืมเงินเดือนเขาเขาจ่ายเดือนหนึ่งประมาณจักแสนจักล้าน
อันนี้แต่ห้าแสน
ห้าแสนกีบต่อเดือนเนาะ
เจ้า
อันเขาอ้ายมีลูกคนเดียวเนาะ
เจ้า
อืมโอเคเฮือนนี่มันอันเขาอ้ายตั้งเองเลยได้เนาะ
มาช่วยกันปลูก
อืมเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างนี่แม่นอันเจ้าของสวนเขาซื้อมาให้เนาะ
ไม้ รุ่นไม้รุ่นอันนี้เขาตัด
อืม
หญ้าเจ้าของเขาซื้อ
อืมๆเรื่องเวียกเรื่องอันเวียกสวนเวียกเอ้ยก็หาบ่หนักบ่หนาหยังติ
เวลาเขาไปปลูกเขาก็ไปช่วยเขาปลูกหญ้าออกเขาก็ไปเสียหญ้าเดี๋ยวนี้หญ้ายัง
อืม
เดี๋ยวนี้หญ้ายังบ่ออกหญ้าออกก็ช่วย
บ่ออก
อืม
เสียหญ้า
ก็คาดว่าก็สิเฮ็ดต่อไปได้โดนแหล้วเนาะอยู่นี่เนาะถ้าว่าหากบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังเนาะ
เจ้า
อืม เรื่องอาหารการกินก็โอเคอยู่ติ ของกบของกินแต่ละมื้อนี่มันมันหากินเองบ่หรือว่าก็
เถอะ หากินเอง
อ๋อ
เก็บผักหักหน่อมากิน
อืม ทางบ่าวจันก็ได้ อันมาเยี่ยมยามญ้อนว่าอันเขาเจ้าอันบ่าวอ้วนแล้วก็บ่าวลีเนาะแนะนำมาก็เลยมา มื้อนี้อันบ่าวลีได้เอาอันนี้ได้เนาะ พาแล้วก็นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่จะเป็นพร้าแล้วก็เสียมเป็น กระบอกจกสอนอุปกรณ์ในการเฮ็ดสวนที่ทางบ่าวลีแล้วก็แก่นผักพร้อม ที่ทางบ่าวลีได้เอามามอบให้เขาเจ้าเนาะเพื่อจะปลูกฝัง เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวน ก็คือได้ยินทางบ่าวอ้วนแล้วก็บ่าวลีเนาะเขาโอ้ลมว่า อันจะได้อยู่อันนั้นอยู่นำ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคืออันแม่นหยังเกาะ คือได้ยินแล้วว่าว่า แม่นนะบ่อันบ่มีเงินอันน่ะ
บ่มีเงินแต่งเขา
อ๋อ
ว่าจะลงเรือนแล้วบ่มีเงินแต่งเขาแล้วอยู่นำเขาอยู่นำเขาแล้วเลี้ยงเขาบ่กุ้มเขาหลายคนแล้วบ่ช่วยกันเฮ็ด
ครอบครัวมีหลายคนเนาะ
อืม
อืม
น้องน้องมีน้องชายมีสองคนผู้หญิงคนน้องสาวมีผู้หนึ่งแล้วหลานแด่สองคนแม่เฒ่าหั้นแด่พ่อหั้นบ่มีเหลือแต่แม่
อืม อันขออนุญาตเนาะอันเขาอ้ายกับเอื้อยเป็นคนอันน่ะอยู่บ้านใดอะ
ข้อยอยู่ห้วยกูน
คือ
อืมเขาอ้ายก็อยู่ห้วยกุนคือกัน
อยู่โพนวิไล
โพนวิไลโอ้โพนวิไลทางสายน้ำทาวเนาะ
เจ้า
เออ เอากันได้หลายปีแล้ว
สองปีปลาย ฮอดสามปี
อืม ก็จะได้ก็ เป็นกำลังใจให้อ้ายเน้อกับเอื้อยทั้งสองแล้วก็จะได้ก็ค่อยๆไปหั้นแหละ อันเจ้าของสวนเขาก็ใจดีอยู่ติ
ก็ฮักจะนานอยู่ไปก็บ่เว้าไหม
ดีหั้นแหละค่อยๆไปอยู่นำเขาไปหั้นแหละบางทีก็หลายเดือนไปเขาเจ้าก็สิเพิ่มเงินเดือนขึ้นให้อีก
บ่รู้ลองอยู่
อันนี้ก็เป็นเดือนทำอิฐแด่ที่เขามาอยู่ใหม่แด่
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ลมเด้อ
เออ
บ่ว่าหยัง
ก็ดีอยู่แถวนี้ก็สะดวกสะดวกสบายดีแล้วว่ามันเหมาะแคมทางติดกับทางแด่
มามามา
มื้อนี้ทางบ่าวอ้วนก็ได้เอาอันน่ะเครื่องมามอบให้เนาะ
เจ้าแม่น
อืม มีแต่เอ่อแหมทางบ่าวอ้วนเอาเครื่องมามอบให้ลูกของเพิ่น
ซื้อเสื้อให้
มีแต่บ่าวจันเอามามาล้าบ่มีหยังมาให้เพิ่นเนาะ <laughs> ก็หาก็ เริ่มคลิปใหม่ได้มาถ่ายคลิปใหม่ได้ก็บ่ได้มีหยังมาช่วยเหลือเขาเจ้าในเบื้องต้น ก็คิดว่าโอกาสหน้าถ้าได้มาเยี่ยมยามก็คือสิมีอันน่ะของมาฝากมาต้อนเขาเจ้าเล็กๆน้อยๆถ้าโอกาสหน้ามี
เด้อ
นี่
ก็โอเคเนาะอันน่ะมาฮอดนี้ก็น้องจะก็สิขอกลับก่อนมีแต่ ขออ้ายและเอื้อยก็อันน่ะตั้งใจเฮ็ดสู่สวนต่อไปแหละจะได้ทางพวกน้องก็ สิขอเป็นกำลังใจให้ให้
เรียกอีจุ
ມີແຕ່ມາຮອດນີ້ເນາະ ກໍຈະຂໍກັບກ່ອນເດີ້ ແລ້ວກໍໂອກາດໜ້າ ຈັ່ງໃດກໍນັ້ນ
จ้า ຂອບໃຈຫຼາຍ
ອ່າ ຂອບໃຈ
ໆ ອ້າຍຂອบໃຈເຂົາເດ້
ກັບກ່ອນເດີ້
ຂອບໃຈ
ຖືວ່າສອງຜົວເມຍເຂົາເຈົ້າກໍຂະຫຍັນເນາະ ອືມ ຂະຫຍັນແລ້ວກໍຮັກແພງກັນດີ ຕາມບ່າວຈັນໄດ້ໄປໂອ້ລົມສືບຖາມ ກໍຖືວ່າໜ້າເຫັນໃຈຄອບຄົວຂອງເຂົາເຈົ້າພໍສົມຄວນເນາະ ເຂົາເຈົ້າເລົ່າເລື່ອງລາວວ່າບໍ່ມີເງິນທີ່ຈະແຕ່ງເຮັດຮີດເຮັດຄອງໃຫ້ພໍ່ແມ່ເນາະ ຈຶ່ງໄດ້ຢູ່ກັບຄອບຄົວຫຼາຍຄົນແດ່ ກໍເລີຍພາສອງຜົວເມຍກັບມາຊອກຮັບຈ້າງ ແລ້ວກໍມາເຝົ້າສວນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແຫ່ງນີ້ເນາະ ເງິນເດືອນພື້ນຖານທຳອິດກໍແມ່ນເດືອນຫ້າແສນກີບເນາະ ຖ້າທຽບໃສ່ເງິນບາດໄທກໍຈະປະມານພັນ ພັນປາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ຫຼືວ່າຫຼັກພັນນີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍມີພາລະຫຼາຍເນາະ ຄືມີລູກນ້ອຍອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ ກໍໂອເຄເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ສຳລັບມາຮອດນີ້ທາງບ່າວຈັນແລ້ວກໍບ່າວອ້ວນ ບ່າວລີກໍຈະໄດ້ຂໍຕົວລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນເນາະ ແລ້ວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.